สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้โหราศาสตร์นะครับในชมรมโหราศาสตร์นะครับเป็นตอนที่สามนะครับเป็นการอ่านดวงเบื้องต้นนะครับ เราต้องมีเบสิกหรือว่ามีพื้นฐานของ เราต้องรู้ภพความหมายของภพต่างๆในจักรราศีก่อนนะครับก็คือภพตนุกดุมภะสหัชชะพันธุปุตตะอริปัตนิมรณะสุภกรรมะลาภะแล้วก็วินาศนะครับ สามารถไปทบทวนความหมายของภพ ภพเหล่านี้อย่างอย่างสั้นอย่างกระชับนะครับในคลิปที่แล้วนะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยครับเรา เราเป็นคนราศีเมษนะครับเราก็เริ่มนับตนุนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ แล้วก็วนทุกภพเป็นสิบสองภพนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตนุกดุมภะสหัชชะพันธุปุตตะ อริปัตนิมรณะ ละสุภะกัมมะ ลาภะแล้วก็วินาศนะครับก็เรียงตามนี้ถ้าเกิดว่ายังจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ดูโพยไปก่อนนะครับ ดูตามสไลด์อาจารย์ไปก่อนถ้ายังจำไม่ได้นะครับ อันนี้นี่ก็เป็นดาวเกษตรนะครับดาวเกษตรประจำราศีนะครับก็คือดาวเจ้าบ้านนั่นเองนะครับเช่นราศีมีนเนี่ยมีดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าบ้านนะครับดาวประจำตัวนะครับเช่นเดียวกับราศีธนูนะครับก็คือ เป็นดาวพฤหัสเช่นเดียวกันอันนี้ก็คือดาวพฤหัสของของสองภพนะครับของสองราศีนะครับ มันจะมีดาวที่ครองอยู่ราศีเดียวนะครับ ก็คือมังกรนะครับดาวเสาร์นะครับราศีกุมดาวราหูนะครับกรกฎนะครับ ดาวจันทร์แล้วก็ราศีสิงห์นะครับดาวอาทิตย์นะครับก็จะมีดาวสี่ดวงนี้ที่มีประจำแค่ราศีเดียวนะครับ ตัวอย่างอันนึงนะครับถ้าสมมติว่าเราราศีกุมเนี่ยเราก็ เราก็นับเราก็เขียนอย่างเงี้ยครับเรียงเขียนสิบสองภพไปตามเรียงไปตามทวนเข็มนาฬิกานะครับจากตนุถึงวินาศนะครับ ภพที่หนึ่งภพที่สองภพที่สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับ โดยที่มีทุสนานภพนะครับก็คือภพอริ มรณะวินาศนะครับที่เป็น ทุสนานภพนะครับเป็นภพที่มีความหมายไปทางลบนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราเวลาเราอ่านดวงนะครับ <coughs> สมมตินักเรียนผูกดวงมาแล้วนะครับมันก็จะมีดาวนะครับอยู่ตามราศีต่างๆเนาะแต่ละคนดาวมันก็จะอยู่ตำแหน่งไม่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้สมมตินะครับสมมติดูง่ายๆก่อนนะสมมติว่า มีดวงดวงหนึ่งครับดาวแปดนะครับดาวราหูเนี่ยไปอยู่ตรงภพกัมมะนะครับ ภพที่สิบเนี่ยครับดูนะ เวลานับนะครับอันนี้หนึ่งนะสองสาม เดี๋ยวนะ เผื่อจิ้มถูกนะครับอันนี้ภพที่หนึ่งนะครับภพที่สองภพที่สามภพที่สี่ภพที่ห้าภพที่หกภพที่เจ็ดภพที่แปดภพที่เก้าภพที่สิบนะครับภพกัมมะ ถ้าเกิดว่าดาวราหูไปอยู่ภพที่สิบภพกัมมะเนี่ยนะครับ นักเรียนดูอย่างนี้นะครับคือเดิมทีเนี่ย ดาวราหูเนี่ยดาวแปดเนี่ยครับ มันประจำอยู่ที่ราศีกุมถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยตนุรักษ์ของเราอ่ะตนุรักษ์นะครับก็คือดาวประจำดาวประจำภพตนุของเราอ่ะ ดาวประจำภพตนุของเรานะครับดาวแปดอ่ะเดิมทีมันอยู่ มันอยู่มันอยู่ที่ช่องนี้ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าถ้าดวงเราดาวแปดมันมาอยู่ช่องกัมมะเนี่ยเวลาเราอ่านดวงนะครับเราก็จะอ่านเป็น ตนุนะครับมากัมมะเพราะเดิมทีเนี่ยดาวแปดอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ ดาวดาวที่ประจำของเขาบ้านของเขาอยู่ตรงนี้นะ แต่ดวงเราเนี่ยมันมาอยู่ช่องนี้แสดงว่าตนุเนี่ยมันมาอยู่ช่องภพกัมมะนะครับ แล้วได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยนะครับ ถ้านักเรียนไปดูคลิป มาตรฐานดาวนะ จะพบว่าดาวแปดนะครับมัน ตำแหน่งตำแหน่งที่ดาวแปดอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นตำแหน่งมหาอุดนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็อ่านว่าตนุกัมมะนะครับตำแหน่งมหาอุดนะครับก็คือดาวตนุอ่ะ ดาวตนุของเราอ่ะคือดาวแปดนะครับได้ตำแหน่งมหาอุดไปอยู่ภพกัมมะนะครับ ปกติอ่ะดาวดาวที่อยู่ในลัคนาของเราตรงนี้ครับ เราจะเรียกว่าตนุรักษ์นะครับอันนี้ดาวตนุรักษ์ของเราเป็นดาวราหูไปอยู่ที่ภพกัมมะนะครับ เราก็อ่านเป็นตนุกัมมะ โอเคไหมครับก็คือเดิมบ้านบ้านบ้านเขาอยู่ตรงนี้ แล้วในดวงเรามันมาอยู่ตรงนี้แสดงว่าอันนี้เป็นตนุกัมมะแล้วได้ตำแหน่งมหาอุดด้วย แสดงว่าเจ้าชะตาของดวงดวงนี้ครับ ตัวเขาเนี่ย ต้องยิ่งใหญ่แน่ๆเพราะว่าได้ตำแหน่งมหาอุด แล้วอยู่ในภพกัมมะด้วยแสดงว่า ต้องมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องการงานอย่างอย่างสูงยิ่งนะครับก็คือยิ่งใหญ่ในการงานแน่ๆถ้ารับราชการเนี่ยอย่างน้อยก็สี่เก้าขึ้นไปถ้าเกิดว่า ทำเอกชนก็อาจจะเป็นผู้จัดการ ขึ้นไปนะครับก็คือ อันนี้คือคือคือทายแบบกำปั้นทุบดินแบบดูแค่ปัจจัยเดียวนะคือไม่ได้ดูอันอื่นประกอบดูแบบ อันเดียวตรงๆนะครับดูแบบหยาบๆก่อนนะ โอเคไหมครับทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่า ในดวงเรามีดาวห้าอยู่ที่ที่ภพเนี่ยครับที่ตำแหน่งเนี้ยนะ ภพที่สิบเอ็ดเนี่ยครับ คือเวลานับนับอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับสิบสองภพ ดาวดาวห้าเนี่ยไปอยู่ภพภพลาภะนะครับก็คือ เราต้องดูก่อนว่าเดิมเนี่ยดาวห้ามันอยู่เจ้าที่เดิมของเขาอะ ประจำประจำอยู่ที่ไหนนะครับก็คือถ้าเกิดนักเรียนย้อนกลับไปดูเนี่ยจะพบว่าดาวห้าเนี่ยเป็นเกษตรหรือประจำสองบ้านนะครับก็คือบ้าน ก็คือช่องนี้ถูกไหมครับช่องราศีมีน กับช่องนี้ ราศีธนู จะเห็นว่า ถ้าเราเป็นลัคนากุมนะครับ ช่องนี้คือเป็นภพกดุมภะถูกไหมครับ ช่องนี้เป็นภพกดุมภะแล้วช่องนี้เป็นภพลาภะแล้วดาวห้าเนี่ยมันมันมาอยู่บ้านตัวเองอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูจาก ดูจากตรงนี้ดาวห้าเดิมอยู่นี่นะภพกดุมภะใช่ไหมครับกดุมภะมาอยู่ที่ภพลาภะ เราก็อ่านได้เป็นกดุมภะลาภะ อันนี้งงไหมครับ ก็คือ ดาวห้าเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ก็คือดาวห้าเดิมทีตำแหน่งเขาอยู่ตรงนี้ อันนี้งงไหมครับเดี๋ยวจะย้อนกลับให้ดู อันเนี้ย คือดาวห้าบ้านเขาเนี่ยเดิมทีอยู่ช่องนี้นะครับกับอยู่ช่องช่องนี้ ประจำประจำสองสองที่นี้ถูกไหมครับสองช่องนี้นะ เพราะนั้นเนี่ย อันเนี้ยเพราะนั้นเนี่ยดาวห้าเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและเป็นเจ้าเรือนลาภะ เพราะนั้นเนี่ยเราเวลาเราอ่านนะครับ ก็คือกระดุมพระมาเป็นลาภะนะครับ กระดุมพระมาเป็นลาภะเพราะดาวห้าเนี่ย เดิมทีอยู่ช่องนี้แล้วมันมาอยู่ช่องนี้ใช่ไหมครับก็คือกระดุมพระเป็นลาภะ ในขณะที่ ดาวห้ามันก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยแล้วมันอยู่มันอยู่บ้านเดิมของมันไม่มันไม่ได้ไปไหนเพราะนั้นเนี่ยลาภะก็เป็นลาภะก็คืออยู่อยู่ที่เดิมของมันบ้านเดิมของมันประจำราศีของมันนะครับเพราะนั้นเนี่ย แล้วได้ตำแหน่งเกษตรนะครับได้ตำแหน่งเกษตรนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะอ่านความหมายของ ของภพชนภพอย่างนี้ครับกระดุมพระเป็นลาภะเนี่ยแสดงว่าถ้าเกิดใคร ถ้าเกิดดวงใครได้เป็นกระดุมพระลาภะเป็นเกษตรอย่างเงี้ยแสดงว่าอนาคต หรือปัจจุบันเนี่ยแสดงว่าต้อง ต้องมีฐานะทางการเงินมั่นคงแน่นอนนะครับเพราะว่ากระดุมพระคือการเงินรายได้ทรัพย์สินนะครับ มาเป็นลาภะ และตำแหน่งเกษตรอีกด้วยนะครับก็คือแสดงว่า คนคนนี้อาจจะบ้านรวยมาแต่กำเนิดหรือว่าอีกหน่อยทำงานแล้วก็คือมีฐานะร่ำรวยแน่ๆนะครับ เอ่อเคยเคยอ่านดวงของ ของนักเรียนบางคนหรือว่าของ เอ่อ สามีของ ของครูในโรงเรียนบางคนก็คือกระดุมพระเป็นลาภะคือนักเรียนคนนั้นก็คือบ้านรวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ อย่างอย่างสามีของครูท่านหนึ่งก็คือกระดุมพระเป็นลาภะ คืออันนั้นคนนั้นก็บ้านรวยอยู่แล้วจริงๆนะครับ ส่วนลาภะเป็นลาภะเนี่ยก็แสดงว่า คนคนนี้เจ้าชะตาคนนี้ครับก็คือมีมีลาภผล มั่นคงต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ย กรณีแบบนี้เป็นเกษตรเนี่ยก็คือมั่นคงถาวร ตามความหมายดาวตำแหน่งของเขาถูกไหมครับที่เคยเรียนมาแล้วคลิปก่อนอะ เกษตรคือมั่นคงถาวรมีเสถียรภาพ นะครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับก็คือ อันนี้ความหมายทางดีทั้งทั้งเนี่ยทั้ง ทั้งทั้งสองอันเลยนะครับเนี่ย โอเคไหมครับอันนี้คือ อันนี้คือตัวอย่างการอ่านดวงเบื้องเบื้องต้นนะครับ คือนักเรียนน่าจะงงงงงอยู่แหละแต่ว่าคือต้อง คือมันต้องจำได้นิดหน่อยแต่ถ้าจำไม่ได้ต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่า คือดาวเดิมอยู่บ้านไหน แล้วมันแล้วเวลาอ่านดวงมันมันมันย้ายไปบ้านไหนนะครับย้ายไปช่องไหนอะไรเงี้ย ทีนี้เอางี้มาดูของตัวอย่างดวงครูตั้มแล้วกันครูพรพงศ์นะครับ เอ่อเป็นดวงครูของของเรานะครับชมรมเราเอาดาวเอาครูตั้มเป็นดวงครูนะครับ เอ่อเนี่ยอันนี้คือผูกดวงผูกดวงออกมาแล้วนะก็คือดวงครูตั้มก็จะเป็น มีดาวอยู่ในตำแหน่งต่างๆดังนี้นะครับก็คือ แกเป็นลัคนามีนนะครับ มีดาวอาทิตย์นะครับเบอร์หนึ่งเนี่ยอยู่ในลัคนานะครับ ดาวอาทิตย์กลุ่มลัคนะครับแล้วก็มีดาวราหูดาวจันทร์ ดาวศุกร์นะครับอยู่ในภพ กระดุมพระถูกไหมครับอันนี้กระดุมอันนี้ตนุอันนี้ เอ่ออันเนี้ย ช่องนี้ตนุอันนี้กระดุมพระถูกไหมครับจะเห็นว่ามีดาวราหูดาวจันทร์แล้วก็ดาวศุกร์ อยู่ในภพกระดุมพระนะครับ อันนี้ตนุนะครับกระดุมพระ สาชะพันธุ ปุตตะ อลินะครับปัตตนิมรณะ สุภะ นะครับ กัมมะ ลาภะแล้วก็วินาศนะครับ จะเห็นว่าอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ไอ้โทษนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้คือภพอริถูกไหมครับมีดาวเกตอยู่ในภพอรินะครับ ดาวปัตตนินี่ไม่มีดาวอยู่นะครับ ส่วนอันนี้มี อันนี้คือภพสุภะนะครับ มีดาวเสาร์อยู่นะครับแล้วก็ ภพที่สิบกัมมะเนี่ยมีดาวอังคารอยู่นะครับส่วนภพสิบสองเนี่ยวินาศเนี่ยมีดาวพฤหัสอยู่กับดาวไอ้ดาวพฤหัสกับดาวพุธอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูไล่ดูเลยนะครับว่า <coughs> เวลาเราเขียนเนี่ย อันนี้คือเป็นการบ้านของ ชุมนุมเราเลยนะครับก็คือให้นักเรียนไปผูกดวงมา แล้วให้นักเรียนเขียนมาแบบแบบนี้เลยว่าคือแต่ละภพเนี่ยมีคือเราสามารถทำนายอ่านดวงเราเบื้องต้นนะครับจากการที่ดู ดูภพผสมภพอย่างเงี้ยครับภพชนภพอย่างเงี้ยก็คือ อันนี้แกอันนี้คือลัคนาอยู่นี่นะอันนี้คือภพตนุถูกไหมครับมีดาวพฤหัสประจำราประจำราศีใช่ไหมครับประจำช่องนะครับจะเห็นว่าดาวห้าเนี่ยดาวประจำช่องเนี่ยครับมันอยู่ไหนครับมันไปอยู่ดาวมันไปอยู่ช่องสิบสองก็คือภพวินาศนะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาเราอ่านเราก็ อ่านว่าตนุวินาศนะครับตนุวินาศ โอเคไหมครับ เอออันนี้เนี่ยจากจากจากคลิปที่แล้วอ่ะที่เราบอกว่าครูตั้มเนี่ยมีดาวจันทร์เป็นมหาจักร ดาวศุกร์เป็นป่าถูกไหมครับอันนี้อันนี้เคยเคยเคยทำมาแล้วนะ เพราะนั้นเนี่ยดาวดาวห้าตอนตอนแรกอยู่นี่นะแล้วไปอยู่ภพสิบสองนะครับก็คือตนุวินาศนะครับ ได้ตำแหน่งอะไรไหมไม่มีเนาะเพราะว่า เออดาวห้าอยู่ในช่องนี้ไม่มีไม่มีตำแหน่งอะไรที่เป็นเอ่อเกษตรปลาเกษตรอุดเอ่อนิดนะครับหาจากราชาโชคไม่มีเนาะ จริงๆมันมีหลายหลายมาตรฐานกว่านี้แต่ว่าที่จะใช้ที่ที่ใช้จริงๆก็คงมีแค่นี้ครับ ทีนี้มาดูภพกระดุมพระนะครับภพกระดุมพระก็คือช่องนี้ ดาวเจ้าเรือนเป็นดาวอะไรครับเป็นดาวอังคารเนาะ ถูกไหมครับลองย้อนกลับไปดูได้ ดาวเกษตรเจ้าเรือนตัวนี้เป็นดาวอังคารมันไปอยู่ไหนครับมันไปอยู่ ช่องนี้ก็คือช่องที่สิบนะครับภพกัมมะ ดังนั้นเนี่ยก็คือกระดุมพระกัมมะนะครับ โอเคไหมครับ เดิมมาอยู่ช่องนี้เป็นเจ้าเรือนเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระแล้วมันไปอยู่ มันไปอยู่ภพกัมมะนะครับ อ่าส่วนสหชะนะครับสหชะก็คือช่องนี้ภพสหชะ ดาวประจำราศีคือดาวแล้วดาวดาวหกนะดาวเอ่อดาวศุกร์ ถูกไหมครับมันไปอยู่ ภพอะไรครับภพกระดุมพระ เนี่ยครับเห็นไหมครับมันไปอยู่ภพกระดุมพระ อ่าถัดมานะครับพันธุนะครับก็คือตรงนี้ดาวประจำช่องก็คือดาวอะไรครับดาวพุธนะครับมันไปอยู่ไหนครับดาวพุธ มันไปอยู่วินาศถูกไหมครับก็คือพันธุวินาศ นะครับพันธุวินาศตะกี้ตะกี้ลืมเขียนไปนะครับก็คือ ดาวหกมันได้ตำแหน่งประนะครับก็คือสาชะมกรุมพระได้ตำแหน่งประนะครับ มาดูภพต่อมาภพที่ห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ช่องเนี้ยครับดาวประจำช่องคือดาวดาวจันทร์เนาะ ดาวจันทร์ไปอยู่ไหนครับไปอยู่ภพภพกดุมภะ นะครับได้ตำแหน่งอะไรครับมหาจักรโอเคไหมครับ ต่อมาดาวอรินะครับก็คือดาวประจำดาวประจำช่องอริดาวเจ้าเรือนอรินะครับก็คือดาวอะไรครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็คือดาวเอ่อช่องนี้น่าจะเป็นดาว อาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ไหนครับไปอยู่ตนุนะครับ ไปอยู่ภพตนุก็อริตนุนะครับ อ่าส่วนดาวปัตตนินะครับก็คือ ตรงนี้นะครับช่องนี้ อ่าดาวประจำดาวประจำเจ้าเรือนคือเจ้าเรือนภพนี้คืออะไรครับก็คือดาว ดาวพุธนะครับดาวพุธไปอยู่ไหน ดาวพุธไปอยู่วินาศนะครับก็เป็นปัตตนิวินาศนะครับ อ่าช่องถัดมาคือตรงนี้ครับก็คือ เอ่อดาวหกดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน มรเอ่อดาวเจ้าเรือน มรณะนะครับไปอยู่ไหนครับไปอยู่ กระดุมพระนะครับเพราะฉะนั้นเป็นมรณะกระดุมพระนะครับ ต่อมาสุภะนะครับ ดาวเจ้าเรือนสุภะคือช่องนี้นะครับ อ่าดาวดาวเจ้าเรือนสุภะคือดาวอะไรครับ ก็คือดาวอังคารเนาะแล้วมันไปอยู่ไหนครับเป็นไปอยู่ มันไปอยู่ภพกัมมะนะครับ สุภะกัมมะ เออตะกี้ลืมเขียนนะครับไอ้มรณะเนี่ยมันดาวหกเนาะได้ตำแหน่งประนะครับ ก็คืออันเนี้ยมรณะตะกี้ลืมเขียนนะครับอันนี้มรณะ ก็คือดาวหกไปอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งประก็คือเขียนประเข้าไปนะครับ ส่วนอันนี้นะครับดาวเอ่อดาวเจ้าเรือนกัมมะคือดาว ดาวห้าเนาะดาวพฤหัสไปอยู่ไหนครับไปอยู่วินาศนะครับกัมมะวินาศ อ่าต่อมานะครับ ช่องนี้คือเอ่อ ภพลาภะก็คือเป็น ดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวอะไรครับก็คือดาวเสาร์นะครับไปอยู่ไหนครับไปอยู่ ไปอยู่สุภะก็ลาภะสุภะนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับดาววินาศก็คือดาวราหูนะครับช่องเนี้ยดาวแปด ไปอยู่ไหนครับไปอยู่ ไปอยู่กระดุมพระนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นวินาศกระดุมพระ เพราะนั้นเนี่ยการบ้านของชมเราคือให้เขียนเอานี้ออกมาก่อนนะครับเขียนเขียนว่าดาวตนุไปอยู่ภพไหนนะครับได้ตำแหน่งอะไรเขียนออกมาแบบนี้ครับแล้วเราก็สามารถทำนายได้เบื้องต้นแล้วว่า คือคือทำนายได้แบบคร่าวๆแล้วว่า เจ้าชะตาของดวงเนี่ยมีลักษณะยังไง มีมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเบื้องต้นเป็นดาวเป็นเอ่อพื้นดวงนะครับ จะเห็นว่าอันนี้เนี่ย เราลองเล่นๆดูนะครับก็ตนุวินาศนะครับวินาศก็คือภพนี้ใช่ไหม ความหมายวินาศก็คือเอ่อ เบื้องหลังนะครับเรื่องลับๆเอ่อยืดเยื้อเรื้อรังถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ย เป็นไปได้ว่าเจ้าเจ้าตัวเนี่ยเขาชอบ ชอบอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำ ปิดทองหลังพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือไม่ชอบอยู่เบื้องหน้านะครับ แล้วพอดีว่าดาวห้าเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปนุกับ กัมมะถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาทำนายก็ต้อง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 บวกบวกสองเรือนนี้เป็นความหมายคู่กันนะครับปนุกับกระดุมพระเนี่ยเป็นตกวินาศ อันนี้งงไหมครับเพราะดาวห้าเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปนุกัมมะด้วยแล้วไปตกวินาศแสดงว่า เขาชอบทำงานที่แบบอยู่เบื้องหลัง หรือว่างานเขาที่เขาทำเนี่ยอาจจะเป็นเบื้องหลังก็ได้เช่น เอ่ออาจจะแบบสอนพิเศษหรืออะไรอย่างเนี้ยก็คือ สอนพิเศษนี่มัน มันเอามาโชว์โฉงฉางไม่ได้ถูกไหมครับก็คือทำ ทำอยู่เบื้องหลังลับๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเปิดเผยแล้ว แล้วดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยเป็นดาวห้าด้วยดาวห้าเนี่ยเป็นดาวครูนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวเกี่ยววิชาการ เพราะนั้นเนี่ยก็ก็คือเป็นไปได้ว่างานที่เขาทำก็คือเป็นดาวเกี่ยวกับดาวห้าก็คือ วิชาการความรู้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าดาวห้าเนี่ยเป็นดาว เอ่อเป็นดาวครูครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างตรง เพราะว่าเป็นงานเกี่ยวกับวิชาการเป็นเบอร์ดาวเบอร์ห้าเราก็ทำทำทำลับๆนะครับแล้วเจ้าตัวก็คือมีบุคลิกไม่ไม่ค่อยชอบ ทำงานเบื้องหน้าชอบทำเบื้องหลังนะครับ อ่าทีนี้นะครับ อย่างอันเนี้ยดาวการเงินไปอยู่ภพกัมมะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเงินนะครับ ทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับการเงิน เช่นทำงานแบงก์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ ครูตั้มก็เคยทำงานแบงก์มาก่อนก็อันนี้ก็ค่อนข้างตรง มั้งนะครับก็คือกระดุมภาพตัวกัมมะทำงานเกี่ยวกับการเงินหรือว่า อชอบทำงานที่ได้เงินอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมครับ ทีนี้อาจจะลองดูตัวใหญ่สักนิดหนึ่งก็คืออ่าเนี่ยนะปุตตะนะครับ เอ่อปุตตะนี่ก็คือ อันนี้ตีความหมายได้หลายอย่างนะครับก็คือเป็นเป็นลูกก็ได้เป็นลูกศิษย์ก็ได้เป็นเอ่อ การลงทุนก็ได้นะครับทีเนี้ยอาจารย์เคยดูทักษะของของดาวครูตั้มแล้วเนี่ยดาวดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยทักษะเป็นสี สีแปลว่าดีถูกไหมครับเอ่อเป็นความดีความงามความความ เอ่อความความเอ่อความความดีครับสี ก็คืออันนี้ก็คือค่อนข้างตรงเพราะว่าดาวปุตตะเป็นสีแสดงว่า เอ่อมีลูกศิษย์เยอะแยะมีลูกศิษย์มากมายคือลูกศิษย์รักอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วไปตกกระดุมพระ ก็อาจจะแปลความหมายได้ว่าเออนักเรียนหรือลูกศิษย์เนี่ยทำให้เกิดการเงินรายได้ ก็คืออาจจะเป็นเป็นไปได้ว่าเออก็คือได้ได้เงินมาจาก ลูกศิษย์นะครับสอนพิเศษเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับ มาดูอีกอันนึงครับตัวอย่างอย่างเช่นปัตตานีเนี่ยคู่ครองนะ คู่ครองมาตกภพวินาศก็คือหมายความว่า เอ่อถ้าถ้าครูตั้มมีคู่ครองเนี่ยอาจจะต้องแบบมีลับๆคือถ้าเกิดแต่งงานก็คือต้องต้องต้องแบบ อาจจะไม่ต้องแต่งคือไปอยู่ด้วยกันก็อาจจะคบได้ยืดแต่ถ้าไปแต่งงานแบบจัดงานโฉงฉางยิ่งใหญ่อาจจะอยู่กันไม่ไม่นานนะครับ ต้องมีแฟนแบบลับๆหรือว่าตัวแกเองอาจจะมีแฟนแบบลับๆไม่ไม่เปิดเผยบอกใครอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วมีอะไรอีกไหมครับลองดู อืมอันนี้คือเป็นเป็นการดูแบบแบบจังหวะเดียวนะครับ จริงๆต้องดูสองจังหวะด้วยแต่ว่าเดี๋ยวนักเรียนงงดูจังหวะเดียวไปก่อน เอ่อ อย่างอันเนี้ยมรณะตกกระดุมพระอันนี้ก็เป็นไปได้ว่า มรณะก็คือ อ่ามันแปลได้หลายอย่างเนาะ ต่างประเทศก็ได้ ความตายก็ได้อันนี้มรณะกระดุมพระก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะ อาจจะได้มรดกเป็นเงินเป็นทรัพย์สินมากมายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่มันเป็นเป็นเป็นปลาครับคือเป็นปลาคือได้ไม่เต็ม ถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือดูดูแบบคร่าวๆ คืออย่างบางคนเนี่ย ถ้าดูดวงถ้าเกิดดูดูมาแล้วมัน มันดูแล้วแปลกๆก็คือมันจะตกใจเช่นสมมติว่าบางคนเนี่ยปัตตานีตกมรณะอย่างเงี้ยครับดาวปัตตานีไปตกมรณะ มันไม่ได้แปลว่าคู่ครองตายนะครับก็คืออาจจะแปลเป็นไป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 ได้ว่าคู่ครองอาจจะแบบ เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเป็นฝรั่งญี่ปุ่น เกาหลีอะไรเงี้ยหรือว่าได้แฟนแบบปรับฉับพลันอะไรเงี้ยครับก็คือถ้าตกมรณะนะ คือบางคนอ่ะดูตัวเองแล้วเห็นปัตตานีตกมรณะตกใจอ้าวทำไมคู่ครองตายหรือยังไงก็คือไม่ใช่เนาะ ก็คืออาจจะได้แฟนเป็นชาวต่างชาติอะไรก็ได้นะครับ หรือบางคนอ่ะตนุตกมรณะ อันนี้ก็คือทายเห็นแล้วกลัวเหมือนกันตนุตกมรณะ กลัวเหมือนกันว่าตัวเองตายหรือยังไงจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับถ้าตนุตกมรณะก็อาจจะเป็นแบบเอ่ออาจจะแบบ ทำงานเกี่ยวกับความตายเช่นเป็นหมอผ่าตัดเป็นสัตวแพทย์นะครับ เอ่อเร็วๆนี้ก็เคยดูน้องให้นักเรียนนะครับก็คือเขาตนุตกมรณะ แล้วเขาเขาก็สอบติดเอ่อสัตวแพทย์ก็ค่อนข้างตรงนะ หรือว่าถ้าบางคนตนุตกมรณะอาจจะแบบ ได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะก็อาจจะแบบ ถ้าไปทำงานต่างประเทศแล้วอาจจะรุ่งอะไรเงี้ยครับตนุตกมรณะอะไรเงี้ยนะเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าตกมรณะตกตกมรณะอริวินาศเนี่ยมันก็ไม่ได้ความหมายร้ายเสมอไป อย่างของครูตั้มเนี่ยดาวห้าตกมรณะตกวินาศถูกไหมครับ แต่ของเขาเนี่ยดาวเป็นเป็นดาวห้าไงเป็นดาว เป็นดาวฝ่ายดีไปตกภพวินาศมันก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นดาวดาวฝ่ายดาวฝ่ายบาปเคราะห์ไปตก ไปตกวินาศมรณะอริเนี่ยก็อาจจะ อาจจะความหมายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้พอดีเป็นดาวพฤหัสก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่อันนี้คือดูแบบดูดวงแบบหยาบๆนะครับหยาบหยาบมากที่สุด แต่ก็ดูคร่าวๆพอตรงนะครับ อย่างอันเนี้ย ปุตตะตกกระดุมพระเราได้ปนามมหาจักรตะกี้ลืมอธิบายคือมหาจักรก็คือต้องต้องฝ่าฟันต้องขยันต้องเหนื่อยครับก็เป็นไปได้ว่า ถ้าเกิดว่าจะสอนพิเศษอะไรเงี้ยก็ต้องทำอย่างเงี้ยวนๆไปตลอด แต่ว่าประสบความสำเร็จนะก็คือได้ได้เงินเยอะแต่ว่าต้อง ต้องทำเรื่อยๆอ่ะทำทำวนๆอยู่อย่างเงี้ยครับมหาจักรก็คือ ต้องฝ่าฟันต้องทำเรื่อยๆเราก็จะได้ได้มานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือดูดวงคร่าวๆชมรมเราก็มีการบ้านอย่างเงี้ยนะครับก็คือให้ไปดูตัวตัวเองมา ให้เขียนอย่างเงี้ยออกมาครับแล้วก็ลองดูว่ามัน มันลองลองตีความว่ามันเป็นยังไงนะครับแบบคร่าวๆสนุกสนุกอย่าไปซีเรียสนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับคือนักเรียนอาจจะงงๆ ตอนแรก อันนี้คือมันมันเป็นดูดวงแบบรวบรัดนะครับ แบบ แบบดูไม่กี่คลิปแล้วแล้วทายได้เลยก็อาจจะงงๆหน่อยแต่นักเรียนก็ต้องไปไล่ๆดูว่าเออ คือถึงจำไม่ได้ก็ไปไล่ไล่ดูเอาครับ ว่าแบบ ภพตนุคืออะไรกรุมภะคืออะไรหรือว่า ดาวตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งอะไรอะไรเงี้ยก็คือไล่ดูเอา ถ้าเกิดยังจำไม่ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จบจะเป็นเท่านี้สวัสดีครับ